Fifteen minutes, new ingredient. More time. Fifteen minutes, new ingredient.
เชฟครับ หยุดครับ
Adding
please หยุดครับ stop และวัตถุดิบหลักตัวสุดท้ายวันนี้ก็คือ ภูเก็ตล็อบสเตอร์ Are you ready?
One เมนู
อะไรคุซี
ต้องแบ่งทีมแล้ว
ใช่ครับตอนนี้เขาแบ่งแล้วนะครับ ทีมหนึ่งจะไปหยิบวัตถุดิบหลักคือ lobster แล้วก็อีกทีมหนึ่งจะไปเข้าสู่ Iron Chef Kitchen Store Room นะครับ
ประเด็นคือ มีแค่สามนาทีนะครับในการเข้าห้อง Iron Chef Store Room three minutes สามนาทีเท่านั้นครับ
ครับ อันนี้หยิบจานกันนะครับ แล้วก็จะเอาอะไรเอ่ย
ครับ ต้องเอาทุกอย่างภูเก็ตล็อบสเตอร์ตัวใหญ่ๆต้อง
ครับ
มันดูโล่งๆนะคะในในนี้ก็ไม่เหลืออะไรแล้ว
คือ แทบจะหมดแล้ว
จะมา เอาอะไรอีก
Iron Chef Store Room
หมด
หมดแล้วคือไปหมดแล้ว
คือตอนนี้นะคะทุกคนเนี่ยวิ่งคล้ายๆการวิ่งผลัดนะคะวิ่งแล้วกลับเข้าไปวางวางเสร็จแล้วไปเช็คว่ายังขาดอะไรอีกบ้างแล้ววิ่งกลับมาในขณะที่วิ่งกลับมาอีกคนนึงก็วิ่งผลัดกันไปผลัดกันมา
นี่ วิ่ง ยัง ยังก็วิ่งไป
และในขณะเดียวกันคนใน station ก็กำลังทำอยู่เช่นเดียวกัน
เหลือเชฟจีนเพียงคนเดียวนะครับ
เอา
นะคะ
เหลือเชฟจีนเพียงคนเดียวแล้วอ้าว
ลงเหล็กปิดลงแล้วครับ
ครับครบแล้วครับครบแล้วครับครบทุก
เอาละกำลังจะการวัตถุดิบลงแล้วครับลงไปเรื่อยครับโอ้มาต่อครับสิบห้านาทีสุดท้าย
อ่า เชฟจากประเทศจีนนะครับตอนนี้ใช้วิธีการคือผ่าเลย
เชฟทีมชาติจีน อันนี้ผ่าขึ้นเลย
ผ่าครึ่งเลยครับแล้วก็แยกหัวออกไปแล้วนะ
ใช่ค่ะ
ครับ
ครับตอนนี้
สิงคโปร์ค่ะแกะกุ้งแบบไม่ให้เนื้อกุ้งช้ำเลยค่ะ
กำลังแกะ น่าจะตั้งใจที่จะเสิร์ฟในเชลของมันหรือเปลือก
คือจะใช้เปลือกกุ้งมังกรเนี่ยเป็นภาชนะเลย
ใช่ครับ
นี่จะบอกว่าตัวกุ้งนะครับใหญ่กว่ามือเชฟครับ
โอ้
อยาก
ดูสิคะ
อุ้ยใหญ่มาก
ใหญ่จริงๆ
เขาแกะออกมาได้สวยงามมากเลยนะคะ
คือใหญ่จริงๆอ่ะ ข้อมือเชฟนี่กุ้งยังใหญ่กว่าเลยอ่ะมาดูครับเชฟทีมชาติประเทศอินเดียโอ้โห
ใช่
โอ้ยสวยมาก สวยมาก
โอ้โหนี่ทั้งหม้อนี่กุ้งมังกรอยู่กับเนยเลยนะเนี่ยอันนี้เป็นกุ้งมังกรในหม้อที่มีแต่เนยเลยนะครับ
ครับ โอ้ ครับผม อันนั้นแบบว่าตุ๋นเนยไปเลยนะฮะอันนี้
ครับ
อันนี้เป็นตัวซอส
แกงโอ้ยอันนี้ตายไปเลยครับสีสวย
อันนี้เหมือนซอสที่จะเป็นบิสอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อันนี้สีสวยมากเลย
คุณตาครับเชฟทีมชาติจากประเทศอินเดียได้ใช้ภูเก็ตล็อบสเตอร์โดยการหั่นเป็นชิ้น แล้วก็นำไป poach กับเนยแล้วพักไว้นะครับเขาเอาเปลือกของ lobster มาทำเป็น lobster bisque ที่มีส่วนผสมของผงขมิ้นกะทิเนย แล้วก็จะนำไปปั่นนะครับ แล้วกรองอีกทีหนึ่งเพื่อทำเป็นซอสเคอรี่ lobster bisque ละครับ
เกาหลีใต้ตอนนี้นะคะอยู่อันดับหนึ่งค่ะ
โอ้
โอ้ย
อุ้ยน่ากินน่ะ
อันนี้อร่อยแน่แน่
ผมว่าของโปรดของหลายๆคนแต่อันนี้เป็น เป็นภูเก็ตล็อบสเตอร์
เนื้อกุ้งเขาสุกกำลังพอดีนะครับ
ใช่ค่ะ
คุณตาครับเชฟทีมชาติจากประเทศเกาหลีได้ใช้ภูเก็ตล็อบสเตอร์หั่นเป็นชิ้นพอดีคำแล้วก็นำไปแตะแป้งแล้วนำไปทอดนะครับหลังจากนั้นนะครับเขานำมาผัดผสมกับซอสถั่วเหลืองวุ้นเส้นเกาหลีบรอกโคลีมะเขือเทศโหระพานะครับเพื่อจะเป็นภูเก็ตล็อบสเตอร์ผัดวุ้นเส้นเกาหลีละครับ
เอามาดูครับเชฟทีมชาติสิงคโปร์
ทอดอันนี้ทอดน่าจะทอดเป็นกุ้งมังกรแล้ว
คุณตาครับที่เห็นอยู่นี่คือภูเก็ตล็อบสเตอร์ของเชฟทีมชาติจากประเทศสิงคโปร์นั่นเองนะครับเขาหั่นภูเก็ตล็อบสเตอร์เป็นชิ้นคลุกกับเนยแป้งแล้วก็นำไปทอดนะครับแบบ deep fry เลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวจะเสิร์ฟกับซอสที่มีความหอมมันของซอสไข่เค็มนะครับ
มาดูครับเชฟทีมชาติจีน
โอ้ ดูดีมาก ดูดีมากน่ากินที่สุด
อันนี้ได้เลยนะครับ
师傅只剩下最后三分钟了，请问普吉龙虾你拿来做什么样的菜单呢？
咸蛋黄炒龙虾，
就这样吗？
对对对。
来得及吗？
来得及，我们好了。
สำหรับสามนาทีสุดท้ายนะคะกับเมนูภูเก็ต ล็อบสเตอร์ นะคะเชฟได้เอามาผัดไข่เค็มค่ะ
มาดูครับเชฟกระทะเหล็กประเทศไทยใน
เป็นอะไรเอ่ยกุ้งมังกร
โอ้ยดูดีดูดี
เชฟกระทะเหล็กประเทศไทยครับ ล็อบสเตอร์เมนูสุดท้ายแล้วเราจะเอาชนะเขาด้วยอะไรดีครับ
ล็อบสเตอร์เนี่ยเราจะทำเบือทอดครับ
เบือทอดนะครับ
ใช่
มีองค์ประกอบอื่นเพิ่มเติมไหมครับเชฟ
มีแล้วก็นี่ย่างกะปิครับ
โอ้